สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขพันธ์พฤกษ์นะครับ และนี่คือ ICT Genius9 นายอัจฉริยะในรายการคลุกวงข่าว Modern 9 TV ครับ วันนี้ผมมีเรื่องคล้ายๆหุ่นยนต์มาเล่านะครับ เป็นหุ่นยนต์สวมใส่ได้กันแล้วกันครับ เรียกว่า Power Suit <laughs> จริง ๆ แล้วชุดแบบนี้นะครับ เราเคยเห็นจากภาพยนตร์ดังแล้ว เช่นอวตารนะครับ ก็มีชุดลักษณะนี้การ์ตูนญี่ปุ่นก็มีหลายเรื่องนะ Gundam แพทเลเบอร์นะครับหรือว่าขบวนการ 5 สีก็มีการที่เข้าไปสวมใส่อยู่ในหุ่นนี้ แล้วก็สามารถออกไปต่อสู้กับศัตรูได้ มีพลังมากว่าง่ายๆนะครับ ประเทศที่ทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จเป็นจริงได้ คงไม่ใช่ประเทศอื่น ถ้าไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศนี้นะครับมีบริษัทหนึ่งชื่อว่า Sagawa Electronics นะครับแหมเขาหมกมุ่นมากกับการพัฒนานวัตกรรมเชิงนี้นะครับ ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะครับ ชื่อหุ่น Skeletronix Suit นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนั้นเนี่ยใหญ่เทอะทะไปหน่อย ตัวล่าสุดนี้สูง 2 เมตร 25 เซนครับ ตั้งชื่อว่า Power Jacket Mark III นี่มันเป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากอลูมิเนียมผสมกับใยคาร์บอนนะครับ แล้วก็มี servo motor ถึง 14 ตัวด้วยกัน เพื่อทำให้ผู้ที่เข้าไปสวมใส่แล้วเนี่ยสามารถที่ขยับเขยื้อนข้อต่อต่างๆ ได้เต็มที่ แล้วก็เดินออกไปในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ โดยหุ่นตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 12.5 ล้านเยนคือประมาณ 4 ล้านบาท โอ้โห ใครมีตังบินไปซื้อได้เลยครับ เพราะว่าจัดงานใกล้ๆสนามบินนาริตะด้วยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 28 ที่จะถึงนี้นะครับ วันเดียวเท่านั้นเองนะครับ โดยจัดที่มากุฮาริแมสเซในงานที่ชื่อว่า Wonder Festival 2013 4 ล้านบาทได้อะไรบ้างไปดูในภาพเลยครับ มันสามารถที่จะยกช่วยโซบะได้ มันสามารถที่จะเด็ดดอกไม้ริมทางได้ โอ้ซึ่งไม่ดีเลยทำลายธรรมชาติ แล้วมันสามารถที่จะตอกไข่ได้ ฮะ จ่ายตังค์ไป 4 ล้านเพื่อเรื่องแค่นี้เองเนี่ยนะ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Touchnote Postcard เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างสรรค์งานโปสการ์ดสำหรับส่งหาคนรัก หรือเวลาที่อยู่ห่างครอบครัว วิธีการใช้แอปนั้นไม่ยาก เมื่อผู้ใช้สร้างโปสการ์ดเสร็จแล้ว ก็สามารถส่งผ่านแอปได้เลย เมื่อทางผู้พัฒนาแอปนี้ได้รับโปสการ์ดของคุณ เขาจะปริ้นลงกระดาษโปสการ์ดจริง ๆ และจะส่งไปให้ยังที่อยู่ที่คุณกรอกส่งมา สามารถส่งได้ทั่วโลก ซึ่งจะน่าแปลกถ้าเกิดส่งฟรี แน่นอนครับ แอปนี้มีค่าบริการจัดส่ง 1.49 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 44 บาท คุ้มเหมือนกัน โหลดฟรีทั้งบน iOS และ Android IT News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน ระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพย่อมเป็นพื้นฐานสำคัญที่องค์กรต่างๆ ให้ความสำคัญเป็นอันดับ โดยเฉพาะระบบโครงข่ายที่สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลาย รวดเร็วแม่นยำ และมีความปลอดภัยในระดับสูง TOT MPLS หรือ Multi Protocol Label Switching คือระบบโครงข่ายที่ TOT มีให้บริการเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ประกอบการ ช่วยการรับส่งข้อมูลต่างๆ ไปยังจุดหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างรวดเร็วแบบเรียลไทม์รองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ด้วยศักยภาพที่ให้ความเร็วสูงสุดถึง 1 กิกะบิตของโครงข่ายที่มีความเสถียรและครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยทำให้ผู้ประกอบการสามารถรับส่งข้อมูลภายในองค์กร ระหว่างสำนักงานใหญ่และสาขาได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะตั้งอยู่ในภูมิภาคใดก็ตาม เหมาะสำหรับธุรกิจทุกประเภท ธนาคาร ค้าปลีก พลังงาน อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม และสถาบันการศึกษา TOT พร้อมให้บริการระบบสื่อสารโทรคมนาคม ในทุกความต้องการของธุรกิจคุณ เพื่อสนับสนุนให้ธุรกิจคุณเดินหน้าไปอย่างมั่นคงและมั่นใจ สนใจใช้บริการสอบถามได้ที่โทร 1100 TOT Contact Center หรือ www.tot.co.th
ผมขออะไรท่านผู้ชมอย่างได้ไหมครับ คืนนี้รีบนอนหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะมีการเปิดงานไทเบก 2013 มหกรรมดิจิทัลทีวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ บมจ.อสมท ร่วมกับ True Vision Group และ Cat Telecom ของเรานะครับ จัดแสดงรูปแบบของดิจิทัลทีวีซึ่งเป็นอนาคตทีวีเมืองไทย อย่าพลาดนะครับ มีงานถึงวันอาทิตย์ครับ สวัสดีครับ